หอศิลป์แห่งนี้เองนะทางมูลนิธินิยมปฏิวัติไสวี ซึ่ง ตั้งขึ้นมาใน ชื่อของคุณพ่อของผมคุณนิยมนะ เราจะตั้งขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์หลักๆ 2-3 อย่างนะ หนึ่งเราต้องการที่จะใช้เป็นเวทีเพื่อให้ศิลปิน และเยาวชนเมืองลำปางได้มีโอกาสแสดงผลงานของตัวเอง เด็กๆเยาวชน ในเมืองเราเนี่ยได้มีโอกาสได้ เรียนรู้ได้ซาบซึ้งได้ซึมซาบศิลปะตั้งแต่ยังเป็นเด็กอยู่นะแล้วก็ ผู้ที่มาแสดงผลงานจะมีโอกาสได้แสดงแล้วก็ถ่ายทอดให้กับเด็กพวกนี้ ก็เป็นสิ่งที่เราอยากจะให้เกิดมากขึ้นที่สุด ซึ่งทุกวันนี้ผ่านมาเป็นเวลา1 ปีกว่าเราก็ได้พยายามนำผลงานต่างๆแล้วก็มีโอกาสได้ ให้ ศิลปินชาวลำปางเองศิลปินภาคเหนือแล้วก็ นักศึกษานักเรียนจากมหาวิทยาลัยโรงเรียนในท้องถิ่นได้มาแสดงผลงานกันอยู่ตลอดมานะ
10แหลมเสาแหลมบ่เตาแหลมใบเข้า10เล่าเสาเล่าบ่เตาเล่าเดินเกี่ยว10เสียงเสาเสียงบ่เตาเสียงแมงวาง10จ้างเสาจ้างบ่เตาจ้างเอราวัณและเปิ่นกระบอกแห่งกรรมว่า10วันเสาวันบ่เตาวันวันนี้ครับผมขอกราบสวัสดีงามๆคำสวัสดีครับผม ครูศิลป์แผ่นดินล้านนานะเกิดขึ้นเมื่อปี 2544 นะครับจากคนเพียงบ่กี่คนนะครับเขาเริ่มจากปีจังหวัดเชียงรายดินแดนเหนือสุดในสยามนะครับก็คือเริ่มตีจากสถาบันราชภัฏเชียงรายเป็นการรวมกลุ่มกันครั้งที่หนึ่งหรือครั้งแรกและเขาก็จัดแสดงผลงานกันตีเชียงรายก่อนนะครับเพียงคนบ่กี่คนจากนั้นเขาก็จะมีการจัดแสดงต่อไป แต่ละ จังหวัดต่างๆ10 ปีแล้วครับครั้งนี้เป็นครั้งที่10
อย่างโคมเนี่ยโคมไฟปอคูซุปเนี่ยนะครับบัดหวังมอเนี่ย ปอคูซุปเปิ้นก็เสียชีวิตไปแล้ว ถ้าบ่มีใครมา ต่อทอดอุดมการณ์ของเปิ้น มรดกวัฒนธรรม มันก็จะหายไป นะครับมูลนิธินิยมปัทมเสวีโดยคุณณรงค์คุณศรีเปิ้นก็ คือสถานที่ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ มันสามารถสื่อออกมาซึ่ง ความรู้สึกนึกคิด ซึ่งสภาพบ่ว่าจะเป็นสภาพธรรมชาติสิ่งแวดล้อมสังคม การเมือง สะท้อนสื่อออกมาซึ่งอารมณ์ ของศิลปินทั้งหลายที่มันอยู่ในลึกๆในจิตวิญญาณของคน
ปากกาเนี่ยปากกาไปไหน เนี่ยปากกาเนี่ยตัวเนี่ยตัวอะไร เนี่ยตัวนี้ตัวเดียวเลย โอ้โห สุดยอดเลย
แต่ก่อนไม่ใช่กระดาษฟ้อนเนี่ยแต่ปัจจุบันผมใช้กระดาษสา ของอาจารย์สุวรรณคนลำปาง แจ้ตลอด
ในสัญลักษณ์ส่วนใหญ่ผมจะเขียนทั้งภาคเหนือเนี่ย เกือบจะครบไปจังหวัด ลำปางจริงๆผมจะนำเสนอเมืองลำปางโดยคนเมืองแปะนะ อันนี้กับหมู่เหล่าเทวดาที่ห้อมล้อมทำให้เมืองเชียงรายนี่ยิ่งใหญ่ในยุค